สวัสดีครับ ผมตั๊กจาก เอ็ม ที Pool นะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันกับ Smart Pool Control นะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ Smart Pool Control สำหรับใช้วัดอุณหภูมิภายในน้ำนะครับ ก็อันนี้หน้าตาครับของเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ฟังก์ชันของเครื่องวัดอุณหภูมิ ลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยเราสามารถรู้ได้ว่าในสระว่ายน้ำของเรานะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ก่อนที่เราจะลงไปเล่นนะครับ ที่สำคัญฟังก์ชันเด็ดเลยก็คือ เราสามารถ control ให้เครื่องทำน้ำร้อนของเรา ไม่ว่าจะเป็นฮีตเตอร์ heat pump หรืออุปกรณ์ทำความร้อนของเราสามารถตั้งค่าให้อันนี้ก็คืออ่าถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าเท่าไหร่เราก็เซตไว้ อย่างผมเซตไว้ที่ สามสิบ องศา ก็เครื่องจะเปิดทำงาน ถ้าอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบสอง องศา ตามที่เราต้องการแล้ว ตัวเครื่องก็ปิด เรากด confirm เลยนะครับ อ่า ก็คือตอนเนี้ยอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหก องศา ตามนี้นะครับ ก็คือเครื่องก็ยังเปิดอยู่นะครับ อ่า ทีนี้ผมจะมาทดสอบให้ทุกคนดู โดยการผมวางโทรศัพท์มือถือไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ตัวนี้คือตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวเซ็นเซอร์ของอุณหภูมิน้ำ ก็ผมก็จะมีเป็นต่อจากชุดประกอบของผมนะ สามารถเข้าไปวัดปริมาณน้ำได้ว่าไม่ใช่วัดปริมาณน้ำครับ วัดปริมาณของอุณหภูมิได้ว่าอุณหภูมิในน้ำเท่าไหร่ โดยตอนนี้ผมมาทดลองโดยการใช้ฝั่งซ้ายนะครับผม เป็นน้ำเย็น ฝั่งขวาเป็นน้ำร้อน ตอนนี้อุณหภูมิในห้องตอนนี้นะครับผมก็คือ สามสิบเอ็ดจุดหก องศา นั่นหมายความว่าที่เราตั้งไว้ก็คือ อ่า เราดูจากตรงนี้ครับ นี่ สามสิบสอง องศา คือออฟนะครับ ตอนนี้ สามสิบเอ็ด องศา ก็ถือว่าเครื่องยังออนอยู่ครับ นี่เราเปิดออโต้ไว้นะ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ เครื่องตัวนี้จะออฟ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าจะออฟไหมนะครับ ตัวนี้คือเป็นน้ำเย็นครับ ใส่ลงไป ดูที่เครื่องกันนะครับตอนนี้ ยี่สิบเก้า องศาแล้วครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ ก็คือ ช่วงนี้ยังเปิดอยู่ถูกแล้วครับ นี่นะครับ นี่ไปน้ำร้อนนะครับ อันนี้คือน้ำร้อนแก้วโอวัลติน ในแก้วแก้วไมโลนะครับ อ่ะ โอเค คือเกิน สามสิบสอง องศาแล้ว แล้วตัวเครื่องจะตัดนะครับ อ่ะ นี่ขึ้นถึง สี่สิบ ครับ ตัดแล้วครับ นี่ปริมาณน้ำตอนนี้ร้อนมากนะครับ อ่ะ เรามาดูน้ำเย็นครับ กลับไปที่อุณหภูมิน้ำถ้าเย็น เครื่องจะเปิด เครื่องจะเปิดเองไหม เราคอยดูนะ นี่สามสิบแล้วครับ สามสิบจุดแปด ครับ โอเค ยี่สิบเก้าจุดห้า เห็นไหมครับ เครื่องทำงานแล้วครับ ถ้าเป็นสีนี้คือเครื่องทำงาน อ่ะ เรามาดูอีกรอบครับ ครับ อ่า อุณหภูมิขึ้นเป็น สามสิบแปดจุดสาม เครื่องตัดการทำงานครับ อ่ะ เรากลับอีกรอบครับ ถ้าเป็นน้ำเย็น ถ้าน้ำเย็นลง พอน้ำเย็นลง น้ำเย็นลง แล้วก็ เราว่ายไม่ได้แล้ว สามสิบ องศา เครื่องก็ต้องเปิดให้ทำงาน รอสักครู่นะครับ ตัวเทอร์โมอาจจะร้อน สามสิบเอ็ดจุดสาม นะครับ อ่า สรุปว่าฟังก์ชันอัตโนมัติของ Smart pool control ใช้ได้เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ เซตตู้ให้กับทางลูกค้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองจริงกันครับ โอเค ขอบคุณครับ ทุกท่านที่ติดตาม Smart pool control นะครับ สวัสดีครับ